โอเคสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง การใช้งานซองเลเวล3จริงๆมันเคยพูดไปแล้วแหละ แต่อันนี้เดี๋ยวจะพูดกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อย้ำกันนะครับ ซึ่งหลักการคิดแบบเนี้ยมันไม่ใช่ แนวคิดของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หรือกลุ่มสายงานใดสายงานหนึ่ง คือมันเป็นความคิดตรรกะทั่วไปของคนที่มีอาวุธ แล้วก็มีซองเลเวล3ในการใช้นะครับ อย่างตัวนี้ก็คือ 7360 นะครับ Safariland นะครับ ซึ่ง มันจะมีขั้นตอนของมันในการใช้นะครับ สมมุติ คุณจะต้องเข้าไประงับเหตุ หรือว่าเข้าไปในสถานที่ ที่มีภัยคุกคามอยู่นะครับ คุณเปิดมันไว้เลยนะฮะเปิดมันไว้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงยังไงซะ ALS ก็เร็วกว่านะครับ เร็วกว่าเลเวล3นะครับ ถึงแม้เราจะ ชักจะรอเลเวล3ได้ต่ำกว่า 1 วิก็เถอะ แต่ในเหตุการณ์จริงอ่ะ มันอาจจะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น หรือว่าอาจจะมี human error เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะลดตรงนี้ออกไปนะครับ จะลดความเสี่ยงตรงนี้ออกไป โดยการเปิด SLS ไว้ก่อนเลยนะครับ เปิด SLS ไว้ก่อนเลยนะครับ เวลาจะเข้าไปในสถานที่อันตรายต่างๆนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติการพิเศษก็ ลองเอาไป ปรับใช้ดูนะครับ ก็คือแน่นอนแหละ ALS ปืนมันไม่ตกใช่ไหม เพราะการชักจากเลเวล3เนี่ย โอเคมัน บางคนอาจจะซ้อมมาเร็วนะ แต่อย่างว่าไปมันอาจจะมีเหตุการณ์ทำให้เกิด human error ได้ อาจจะช้านะครับ อาจจะตอบโต้ไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นลดความเสี่ยงมัน โดยผมที่จะเปิด SLS ไว้เลย นะครับ แล้วก็เข้าไปตรวจการต่างๆ หรืออะไรอย่างนี้แล้วแต่นะครับ หรือ อย่างที่เราเห็นในคลิปตำรวจอเมริกาใช่ไหม เวลาตำรวจเข้าไประงับเหตุซึ่งหน้าเนี่ยก็คือมี คนเนี่ยถือมีดถืออาวุธมาพร้อมที่จะทำร้ายนะครับ สังเกตได้ว่าตำรวจอเมริกาทุกคนใช้เลเวล3นะครับ แต่ เวลาเขาลงจากรถหรือว่ากำลังเข้าพื้นที่เกิดเหตุโดยทิ้งระยะห่างเนี่ยเขาจะเปิดเลเวล3ไว้เลยนะครับ เปิด SLS ไว้เลยนะครับ พอสมมุติเขาสั่งใช่ไหมเขายังไม่ชักอาวุธใช่ไหม สมมุติกรณีที่ไม่ได้ใช้ taser ใช้อาวุธปืนจริง ๆ เลยนะครับ เพราะเห็นภัยคุกคามแล้วว่ามีมาตรการที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ เขาก็อาจจะสั่งให้วางมีดลงนะครับ พอเห็นมีดปุ๊บชักออกมาเลยนะครับ แล้วจี้ไว้นะฮะที่เป้าหมายนะครับ เห็นไหมมันเร็วกว่า มันเร็วกว่าใช่ไหมครับ มันเร็วกว่า นะฮะ มันเร็วกว่าที่เราจะชักอย่างนี้ เพราะบางทีจังหวะที่เราวิ่งถอยอ่ะ วิ่งถอยเวลาภัยคุกคามวิ่งเข้ามาใส่วิ่งถอยแล้วเราชักเลเวล3อ่ะมันไม่ทันไง เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเรารู้ว่าจะต้องเข้าไปบวกกับภัยคุกคามเนี่ย เปิด SLS รอไว้เลยนะฮะ ให้เหลือแต่เลเวล2นะครับ เดี๋ยวผมจะลองจำลองดู สมมุติเราสั่งให้ภัยคุกคามทิ้งอาวุธนะครับ แล้วเขาพยายามจะวิ่งเข้ามาหาเรานะครับ โอเคครับ หยุด นะฮะยังไงมันก็เร็วกว่านะครับ เดี๋ยวดูก่อนเหลือกี่นัด หมดแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเติมกระสุนก่อนเดี๋ยวลองเลเวล3ให้ดูครับ โอเค มาแล้วนะครับเติมกระสุนมาแล้วกรณีที่เราใช้เลเวล3เลยเต็มๆนะครับแล้วเราเจอภัยคุกคามที่วิ่งชาร์จเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับหรือว่าอาจจะเกิด human error นะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับสมมติ นะครับเข้าไป ยังไม่ได้ทันพูดอะไรเลยนะครับยังไม่ได้ทันเตรียมตัวไม่ได้เปิด SLS เลยนะครับ ภัยคุกคามก็วิ่งเข้ามาแล้วนะฮะ หยุดเห็นไหม นี่เห็นไหมครับมันเกิดอาการติดนะครับ สมมติ หยุด มันก็ยังช้ากว่านะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยคือผมเร่งตัวเองซะจนรู้เลยว่าเห็นไหมมันติดนะครับมันติด นะครับบางทีมันอาจจะชักไม่ออกหรือผิดจังหวะอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันอาจจะเกิดอาการแบบนี้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นน่ะผมถึงบอกเลยไงว่า ถ้าจะเข้าไประงับเหตุรู้เหตุ รู้ล่วงหน้าว่าจะอาจจะต้องมีภัยคุกคามหรือมีอันตรายเปิด SLS รอไว้เลยครับ เพราะยังไงต่อให้โดนชาร์จ SLS ก็ขออภัย ALS ก็ยังช่วยให้ปืนไม่ตกให้ปืนไม่หลุดได้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับใช้เลเวล3นะครับเต็มล็อกเต็มระบบไปเลยนะครับ มันก็เร็วได้นะครับ แต่เพื่อตัด human error อย่างที่ผมบอกเหตุการณ์จริงมันจะไม่ได้เหมือนเวลาเรายิงในสนามนะครับมันจะตื่นเต้นมันจะมีปัจจัยหลายๆอย่างควบคุมอยู่ เพราะฉะนั้น ใช้เลเวล3นะครับเข้าระงับเหตุ เปิดไว้เลยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับยังไงก็เร็วกว่า ALS ถึงแม้จะ ต่างกันเสี้ยววินาทีแต่ยังไงก็มันคือเสี้ยววินาทีแห่งชีวิตนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือหลักการใช้นะครับที่ผม ลองคำนวณแล้วก็หาเหตุผลมันดูนะครับอาจจะไม่ตรงสายนู่นนั่นนี่ก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้คือเอามาปรับใช้ที่ดูจากหลายๆที่แล้วก็จากศึกษาซองเรื่องหรือว่าเรื่องตรรกะต่างๆนะครับก็ไปลองปรับใช้ดูสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกคนหรือว่าอะไรเงี้ยหรือสายงานต่างๆนะครับลองดูครับสำหรับ Safariland Level 3 นะครับในการใช้งาน ทั่วไปหรือว่าใช้งานจริงๆนะครับโอเคครับขอบคุณครับ